สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาจำลองตัวอย่างการออมเงินนะครับใน Unit Link นะฮะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่บอกว่ามีงบน้อยออมได้หรือเปล่านะครับคำว่างบน้อยในที่นี้เนี่ยผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับค่า กับข้าวสัก1จานแล้วกันนะประมาณ35 บาทนะครับ หรือไม่ก็ประมาณชานมไข่มุกแก้วหนึ่งอย่างเนี้ยราคาประมาณ35ต่อวัน วันละ1แก้วนะครับก็เก็บเงินวันละ35 บาท ปีหนึ่งก็จะได้ประมาณ 12,000 นิดๆนะครับประมาณ 12,700 นะครับหยอดใส่กระปุกทุกวันทุกวัน เราจะสามารถซื้อ Unit Link ได้1เล่มนะครับอันนี้การออมกรมธรรม์ฉบับนี้สำหรับ คุณพ่อคุณแม่ที่ลูกยังเล็กๆอยู่เนี่ยจริงๆผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่า มันจะได้ประโยชน์หลายข้อนะครับข้อหนึ่งเนี่ยก็คือการเป็นการฝึกวินัยให้กับตัวเราเองด้วยสองก็คือพอลูกเริ่มจำความได้หรือว่าเริ่ม สื่อสารกับเราได้นะเราก็สอนให้เขาออมเงินก็จะเป็นการฝึกวินัยให้กับลูกเราด้วยข้อที่3เนี่ยก็คือเราก็ได้ในส่วนของความคุ้มครองชีวิตด้วยนะลูกของเราก็จะมีความคุ้มครองชีวิต แล้วก็ส่วนที่4ก็คือเป็นการตั้งเงินสำรองให้กับตัวเองให้กับลูกเราในวันที่เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่เรียนจบนะอาจจะมีเงินทุนสักก้อนหนึ่งสำหรับให้เขาไปตั้งต้นชีวิตนะครับหรือไม่ก็เอาไปทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะจริงๆสรุปก็คือมันก็ดีกว่าการที่ไม่เก็บเลยนะอันนี้ก็มาดูนะครับตัวอย่างในกรณีที่ ยกตัวอย่างนะฮะเด็กแรกเกิดเนี่ยถ้าเกิดออมปีละ 12,000 บาทนะถ้าผมอ้างอิงผลตอบแทนระยะยาวเฉลี่ยประมาณ 5% นะครับ ก็น้องคนนี้เนี่ยจะมีผลตอบแทนณ ปีที่7นะครับ จะพอร์ตจะเริ่มเป็นกำไรละนะอันนี้ก็คือหมายความว่ามีกำไรจากเงินออมตั้งแต่หลังปีที่8เป็นต้นไป คำว่าปีที่8ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยซื้อประกันชีวิตอาจจะมองไม่เห็นภาพเพราะว่าเวลาที่เราซื้อประกันเนี่ย ปกติแล้วประกันไม่ได้ออกมาเพื่อการสร้างกำไรเนาะแต่ออกแบบมาเพื่อให้ความคุ้มครองนะครับ แต่พ่อแม่ส่วนใหญ่ก็ชอบซื้อประกันสะสมทรัพย์แล้วก็ยิ่งเน้นแบบสั้นเท่าไหร่ยิ่งชอบ หารู้ไหมว่าประกันแบบที่สั้นที่สุดเนี่ยผลตอบแทนมันต่ำมากจุดสูงสุดที่ประกันสะสมทรัพย์พึงจะจ่ายได้เนี่ยยังไงยังไงมันก็ไม่เกิน 2% ขนาด 99 ปีเนี่ยยังไม่เกิน 2% เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะหาผลตอบแทนที่สูง ที่ทำให้เม็ดเงินของเราเนี่ยเม็ดเงินออมของเราเนี่ยเติบโตแบบเป็น1 2 เท่า3เท่า4เท่า5เท่าเนี่ย ภายใต้แบบประกันสะสมทรัพย์เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้น Unit Link มันก็เป็นทางออกนะครับเป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่พอจะรับความเสี่ยงได้บ้างนะครับผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือแบบประกัน Unit Link เนี่ยนะฮะสมมติว่าเราออมเงินปีละ 12,000 บาท ปีที่3เนี่ย ยอดเงินมันจะเป็น12 3เป็น36ปีที่3 36,000 บาทเราสามารถถอนเงินได้ประมาณ 27,000 หมายความว่า เงินออมของเราเนี่ยมันอาจจะติดลบอยู่นิดนึงเพราะว่าส่วนหนึ่งมันถูกนำไปซื้อประกันชีวิตใช่ไหมครับ แล้วปีที่8นะครับปีที่8เนี่ย เงินของเราก็คือ12 8เป็น96เป็นเงิน 96,000 บาทนะครับ ส่วนสัดส่วนของการลงทุนเนี่ยด้วยอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังประมาณ 5% โดยเฉลี่ยพอร์ตจะโตอยู่ที่ประมาณ 100,000 นิดๆนะครับแสดงว่าจะมีกำไรอยู่ประมาณ 10,000 บาทก็เบิกถอนได้นะครับคุ้มครองชีวิตก็ประมาณเกือบ 300,000 บาท ในส่วนของปีที่15นะครับปีที่15เนี่ยเราจ่ายเงินปีละ 12,000 ไป15 ปีเป็นเงิน 192,000 บาทพอร์ตจะโตไปประมาณ 260,000 บาทนะครับ แล้วก็ ค่าเฉลี่ยการเรียนจบของเด็กส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก23 ปีตอนนั้นเราชำระเบี้ยไปแล้วเนี่ย 12,000 บาท23 ปีเนี่ย23 ปีนะฮะเป็นเงินประมาณ 280,000 นะแล้วก็พอร์ตจะโตไปอยู่ที่ประมาณเกือบ 500,000 นั่นหมายความว่าพอร์ตโตไปแล้วประมาณเกือบ2เท่าณอายุ23 ปีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เบิกถอนเงินก้อนนี้ออกมาใช้แล้วก็มีการออมไปเรื่อยๆตอนอายุประมาณ เริ่มมีครอบครัวมีลูกนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณสัก35 กลางๆนะครับ35 ปีเนี่ยก็จะมีเงินล้านแรกถ้าเกิดว่าไม่ได้เบิกเงินก้อนนี้ออกมาใช้แล้วยังคงออมต่ออยู่ในวัยเกษียณก็คือ60 ปีเนี่ยน้องคนนี้จะมีเงินอยู่ประมาณ3 ล้านจากเงินต้น 700,000 นะครับ7 4 28นั่นหมายความว่าพอร์ตโตเกิน4เท่าก็ โดยประมาณคร่าวๆก็จะประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยนะครับประกัน Unit Link สามารถออมได้เริ่มต้นที่วันละ35 บาท ผมก็คิดว่าถ้าเกิดมีความตั้งใจในการออมจริงๆเนี่ยสามารถทำได้ถ้าเกิดพ่อแม่คนไหนที่สนใจนะจริงๆผมก็ขายออนไลน์ด้วยนะครับก็คือมีลูกค้าหลายๆท่านที่ทักมาซื้อผ่านออนไลน์แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านลิงก์ในมือถือนะครับไม่ต้องพบปะไม่ต้องเจอหน้ากันก็ได้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ